ภาพล่าสุดสเตฟาน ภาพล่าสุดอดีตพระเอกดังสเตฟาน หลังเคยปล่อยตัวจนอ้วนเพะ ภาพล่าสุดอดีตพระเอกดังสเตฟาน ซาลาโมเน่ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิง ปัจจุบันผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์ หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานพอสมควรสำหรับอดีตพระเอกดังสเตฟาน ซาลาโมเน่ หรือ ทิสิทธิ์ สินค้าธนาวิวัฒน์ นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาลี ปัจจุบันทำให้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาหนุ่มสเตฟานกันสักเท่าไหร่ อาจจะเนื่องด้วยทางช่องที่มีนักแสดงหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาก บวกกับรูปร่างของหนุ่มสเตฟานที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เลยทำให้หายไปจากวงการบันเทิง เชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงหนุ่มสเตฟาน ซึ่งต้องบอกว่าเลยตอนนี้ หนุ่มสเตฟานมีแฟนแล้ว อีกทั้งยังหวานกันมากๆอีกด้วย ชีวิตปัจจุบันหนุ่มสเตฟาน ได้ทำคอนเทนต์ทางช่อง YouTube ในชื่อว่า Anti Hero Thailand ซึ่งเกี่ยวกับการวิเคราะห์บอล หากใครที่คิดถึงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันได้เลย แล้ววันนี้ทางเราจะพาไปส่องชีวิตของหนุ่มสเตฟาน จะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ สวัสดีครับ